ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือหอชมเมืองสมุทรปราการนะครับเนี่ย ตรงนี้ยังไม่เคยขึ้นไป เดี๋ยวไว้มีโอกาสวันหน้า วันนี้ไม่มีแดดท้องฟ้ามืดครึ้ม มัว ที่เห็นอยู่ฝั่งโน้นคือพระสมุทรเจดีย์คงใช่แหละคิดว่า เดี๋ยวเราจะไปลงเรือข้ามฝั่งกัน
เรียนผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารต้องการเดินทางไปสถานีปลายทางคูคต รถไฟฟ้าจะเปิดให้บริการถึงเวลา 23:30 น.โปรดเผื่อเวลาในการเดินทางขอบคุณครับ เรียนผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางไปสถานีปลายทางคูคต
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ ก็จะมาลงเรือข้ามไปที่ ฝั่งพระสมุทรเจดีย์ครับที่เห็นอยู่ริบๆโน่นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มา ที่จะมาลงเรือตรงนี้นะครับ ก็เป็นช่วงแม่น้ำที่กว้างกว้างเหมือนกัน การที่จะลงเรือเนี่ยก็ต้องนึกถึงเรื่องความปลอดภัยนะครับถ้าใคร ยังไม่เคยมาลงเรือแบบนี้นะครับ คืออย่างแรกเลยก็ต้องมองหาชูชีพก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ต้องมองหาชูชีพก่อนอย่างแรกเลยว่าถ้าเกิดมันจมหรือเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราต้องคว้าชูชีพไว้ก่อน เดี๋ยวพาดูวิวเรือขนส่งสินค้าก่อนนะครับ เยอะมากเลยช่วงเย็นเนี่ย มีแต่เรือลำใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวดูก่อนครับเดี๋ยวค่อยลงเรือ ค่าเรืออ๋อค่าเรือ8 บาท หาตังค์ก่อน
กี่คนคะ
คนเดียวครับ
สวัสดีค่ะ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  วันนี้ไอ้นั่นไม่มา ไม่ค่ะ
ก็ไปลงเรือทีนี้ คนแน่นนะ ก็ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้ว ประมาณ 10 กว่านาที ก็นั่งเรือข้ามฝั่งมาถึงแล้วนะครับ ครั้งแรกในชีวิตจริงๆเลยนะครับเนี่ยที่ได้มาเห็นพระสมุทรเจดีย์ แต่ก่อนเคยเห็นอยู่แค่ในกล่องไม้ขีดกล่องไม้ขีดไฟสมัยตอนเด็ก
เดินในเข้ามาเลยนะจ๊ะ
ๆรูปพระสมุทรเจดีย์เนี่ยครับ
ชิดซ้ายชิดขวาเชิญเลยจ้า สะดวกตรงไหนก็เชิญครับคุณพี่ แล้วแต่ทำบุญนะจ๊ะ
วันนี้มันจะครึ้มทั้งวันนะครับไม่มีแดดเลยวันนี้ ก็เลยภาพจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ท่าเรือเขาก็ยังโบราณอยู่ยังไม่ได้ ปรับปรุงทำใหม่ให้ทันสมัยนะก็ยังเป็น ไม้เป็นเหล็กเก่าๆอยู่ เข้าไปข้างในกันเลยครับ
เดินในเข้าไปเลยจ้าพี่น้อง แยกซ้ายขวาเลยจ้า บริการทั้งซ้ายทั้งขวาจะดอกไม้ไม่ต้องรอครับคุณพี่
นี่พี่
ทางซ้ายมือว่างก็ไปทางซ้ายมือ
ใครเป็นคน ดูถูกถ้าไม่ดูถูกหลวงพ่อรวย
ขวามือว่างก็ไปทางขวามือจ้า
รวยไหมพี่ ผมขอมอบชนะจนให้พี่น้องท่านผู้ชมเสริมดวง
สะดวกข้างไหนก็ได้
พี่น้องที่ยืนตรงผมเนี่ยเคยมีชนะตรงนี้
การขอทานผิดกฎหมาย
แต่ไม่เคย
มีโทษทั้งจำทั้งปรับโปรดหยุดให้เงินขอทาน
พอหา เดี๋ยวว่าจะพุทธหานะพี่โทษนะพี่รู้จักของสุพรรณไหม ของสุพรรณก็หาท่านผู้ชมครับแม่พ่อหน้าอ่ะเนกาแฟก็ยังหาเลยคุณพี่ครับอ่ะไม่ช้าพี่อ่ะผมแจกให้ฟรีเดี๋ยวนี้ก่อนที่ผมจะให้ท่านผู้ชมไปผมขอหน่อยเมื่อกี้พ่อให้บารมีได้ไหมครับ
ซื้อตั๋วก่อนนะคะซื้อตั๋วก่อนจ้าลงเรือไหมคะซื้อตั๋วก่อนนะคะ
ได้ หลวงพ่อ แจกพี่นะเอาไปท่องเอาท่องที่ไหนหน่อยที่นั่นท่องทุกวันอยู่ที่เรา
บอกจำนวนคนด้วยนะคะบอกจำนวนคนด้วย
ใครทำขึ้นยาหยิบลอตเตอรี่จะถูกเลข6ตัวครับอ๋อเดี๋ยวก่อนฮะในกระถางไม่รู้ชอบหรือเปล่าใครชอบใครยักได้หน่อยชอบเล่นหวยไหม ถ้าชอบพี่น้องเห็นซองนี้ไหม เลขน้ำตาเทียนอยู่ในซองนี้มี3เลขผมได้มาชุดหนึ่งผมให้คนละใบแต่อย่าเปิดดูที่งานนะแต่ให้เอาไปดูที่บ้านทุกคนในบ้านดูได้หมดข้างบ้านไม่ได้เพื่อนไม่ได้เจอลอตเตอรี่ซื้อไว้ด้วยนะพี่นะอย่าลืมนะพ่อแม่พ่อพี่ป้านะ
ตักปลาไม้ละ 5 12 ไม้ 50
เดี๋ยวก่อนนะ บารมีชนะจนหลวงพ่ออยากได้ไหม ถ้าอยากได้ผมให้ผมไม่ห่วงแต่ผมถามพี่น้องท่านผู้ชมหน่อยครับแม่พ่อหน้าขอบคุณนะฮะ ถ้าอยากได้ให้ทุกคนไม่ห่วงพี่แต่ผมถามหน่อยพี่น้องท่านผู้ชมครับนับถือหลวงพ่อหรือเปล่าครับ นับถือใช่ไหม ถ้านับถือผมให้แค่5 คนอย่าโกรธผมนะพี่น้องยืนกับผมเนี่ยเป็นร้อยอ่ะผมให้5 คนพี่ถ้านับถือแต่ว่าพี่น้องท่านผู้ชมต้องช่วยหลวงพ่ออย่างหนึ่งถ้านับถืออยากได้นะผมให้พี่น้องช่วยอย่างหนึ่งครับ ไม่มีสติสตังเลย นี่ครับพี่น้อง ช่วยกันสร้างวิหารหน่อย ได้ไหมด้วยการยกครูบูชาเท่าไหร่น้องแพงไหมนิดเดียวพี่ไม่แพงพี่น้องกล้าบูชาไหมล่ะ วัดตะโกให้บูชา ราคาวัดนะราคาแผงพระเหรียญละ500ตรงนี้ไม่ต้องที่วัดตะโกบูชาเหรียญละ299 บาท แล้วตรงนี้เท่าไหร่น้อง500 1,000เหรอไม่ครับที่วัดบูชา299 บาทที่นี่ก็ยกครูบูชาเท่ากันถ้าบูชาได้ผมให้เป็นชุดแบบนี้ท่านผู้ชมครับ แต่ถ้าบูชาไม่ได้ดูจงอางพี่ไอ้น้องกระจอกแค่นี้พี่บูชาได้แท้ไหม เช็คหลังกล่องมันดูเหรียญก่อนเอากล้องส่องพระดูก่อนถ้าเกผมคืนให้30,000ถ้าเกนะพี่นะแม่พ่อนะอาผมขอพรหลวงพ่อให้ถ้าบูชาไม่บูชาไม่เป็นไรดูงูพี่จับตาดูครับ
ขวามือก็เชิญจ้ะ ทางไหนว่า
หลวงพ่อครับผมรับปากหลวงพ่อแล้วนะทำให้หลวงพ่อสุดความสามารถผมได้เท่านี้ขอบารมีหลวงพ่อช่วยแผ่เมตตาใครนับถือศรัทธาบูชาชนะจนหลวงพ่อก่อนเพื่อนให้ศิษย์หลวงพ่อคนนั้นรวยก่อนเพื่อนให้ศิษย์หลวงพ่อคนนั้นเป็นเศรษฐีมีลาภก้อนโตมีเงินก้อนใหญ่มีรถใหม่ป้ายแดงมีบ้านอยู่
ขอการตั้งขวด
ให้หลุดหนี้หลุดสินตั้งตัวได้ไปกราบหลวงพ่อภายในปีนี้ด้วยเถิดสาธุ
ครับการตั้ง ขวดให้ดู
อ้าวหลวงพ่อมอบมาผมมอบไปเสร็จหน้าที่ผมแล้วคราวนี้เป็นหน้าที่คนดูอ่ะหลวงพ่อมอบมาผมให้เป็นชุดอย่างนี้นะพี่นะยกครูบูชาเท่ากับทางวัดท่านผู้ชมครับบูชาได้ไหมล่ะเสียสละได้ไหมล่ะนี่ของแท้นะพี่ไม่ใช่ของเก๊เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมครับ
ความสามารถ ได้จากการศึกษา ก็เสีย ครับ
คนไหนอยากจะบูชาไม่ได้ถือเงินมามีไหม ถ้ามีเรื่องเงินไม่มีปัญหาท่านผู้ชมครับแม่พ่อหน้าอาใครไม่ได้ถือตังมาสามารถโอนได้คุณพี่อ่ะนี่ฮะโอนได้พี่น้องนะบัญชีนี้นะอ่ะท่านผู้ชมครับแม่พ่อพี่พนาอาอ่ะผมขอมอบให้ท่านผู้ชมครับเอาละเอาแต่ว่าหลวงพ่ออาจารย์แก้วท่านสั่งว่าให้นำชนะจนมอบให้เจ้าพระคุณยกมือมือพี่น้องมีลายมือดวงพี่น้องอยู่ที่ลายมือครับใครยกดวงเลยหัวละชนะจนได้ดวงคุณจะหายจน ดวงคุณจะมีรถมีบ้านมีเงินมีทองพี่อยากรวยไหมพี่อยากมีไหมครับนับถึง3ยกมือรับเอายกครูบูชาตีละ300กันแล้วกันที่ท่านผู้ชมครับแม่พ่อหน้าอานะอย่าอายนะนับ1เป็นตัวพี่นับ2นับ3เอาเชิญครับขอให้รวยฮะคนจะรวยได้พี่ของดีอยู่กับตัวคนดีของรวยต้องอยู่กับตัวคนที่จะรวยครับคนจะชนะจนได้ชนะความจนถึงจะได้บูชาพี่ถ้าคนไหนชนะความจนไม่ได้บูชาแล้วพี่วาสนาไม่ถึงเขาเรียกว่าคนไม่มีวาสนาไม่มีบารมีแม่พ่อหน้าอา เช็คกล่องพี่พี่ชายพลิกหลังกล่องพลิกหลังกล่อง เห็นวตกไหมเห็นไหมวตกวัดตะโกวตกไม่ใช่วัดตะกะนะพี่วัดตะโกฮะแม่พ่อหน้าอานี่ของแท้ขอบคุณครับของแท้ต้องอย่างนี้เปิดเหรียญหลวงพ่อหยิบขึ้นมาดูดูด้วยตาเปล่าก่อนแล้วค่อยเอากล้องส่องพระส่องดูพระเกยกมือเลยพี่คืนให้30,000นะครับนะฮะนี่เหรียญชนะจนพี่ไม่เก็บวันนี้พี่ไม่มีวันหน้าผมบอกไว้ก่อนเพราะวัดสร้างให้500,000เหรียญคนมี70กว่าล้านคนแต่วัดสร้าง500,000เหรียญนะพี่ แม่พ่อหน้าขอบคุณฮะไม่เอารูปภาพอ๋อเอาโอนเหรอแม่ได้บัญชีโอนขอบคุณฮะเอาส่งบัญชีด้วยลูกเอางูเข้ารังไปก่อนเอาบัญชีโอนไปให้คุณแม่ก็หน่อย เอาหัวงูแย่ลงไปรูรังก่อนขอบคุณครับพี่สวยฮะเอากล้องส่องพระส่องดูคุณวางไม่ลงเป็นทองแดงรมดำมันปู เนื้อสีหน้าสีม่วงเนี่ย ทองแดงรมดำมันปูรู้จักมันปูไหมพี่ อยู่สมุทรปราการต้องรู้จักบางปูดิเนาะขอบคุณพี่บางปูกับมันปูมันคล้ายๆกันพี่น้องท่านผู้ชมครับสวยแม่เหรียญน่ะเอาเถอะไปอวดใครก็ได้เอาไปอวดใครก็ได้รับรองไม่ผิดหวังท่านผู้ชมครับเอาเถอะขอให้รวยขอให้โชคดีนี่ บล็อกชนะจนหลวงพ่อเจิมกับมือครับสมัยท่านมีชีวิตน่ะ พี่บล็อกชนะจนน่ะของวัดตะโกพี่นี่เสื้อเนี่ยอาจารย์แก้วให้มาเนี่ยพี่ไม่มีใส่มันผมหรอกเนี่ยเสื้ออย่างเงี้ย ของวัดตะโกพี่ตัวละ300ฮะเนี่ยเสื้อเนี่ยพี่ที่ผมใส่นี่เห็นไหมเนี่ย ที่ผมใส่ในตัวละ300นะเสื้อไม่ใช่ตัวละ100นะพี่นะเห็นไหม วัดเขาให้เช่าบูชานะครับแต่ว่าผมไม่ได้บูชาวัดแต่ผมได้ฟรีเพราะว่าผมทำให้วัดขอบคุณครับพี่สวยไหมล่ะเห็นไหมล่ะผมบอกแล้วถ้าพี่น้องบูชาได้จะโชคดีไหมตอนนี้ดูจงอางอย่าเพิ่งไปพี่สาวไม่ได้บูชาดูงูได้พี่ไม่มีใครว่านะบุญมันอยู่ที่การกระทำใครทำก็ให้ใครคนนั้นก็ได้เหมือนเรากินข้าวพี่นะท่านผู้ชมเนาะเหมือนเราไม่เหม่อลอยอ่ะเวลาทำงานเราตั้งสตินะพี่น้องท่านผู้ชมเนาะเราไม่เหม่อลอยมีสติเหมือนขับรถอ่ะพี่ถ้าขับรถเหม่อลอยนะพี่นะเดี๋ยวไปจิ้มตูดกันนะพี่น้องท่านผู้ชมเนาะ ฝรั่งเราออกมาด่าไวๆเลยท่านผู้ชมครับขอบคุณครับพี่เอ้าเหลือองค์เดียวโอ้โหแล้วผมจะไปแก้บนตรงไหนล่ะพี่ฮะหลวงพ่อเหลืออยู่องค์สุดท้ายองค์ปิดงานใครได้องค์นี้ไปขอให้ปิดหนี้ปิดสินไปให้พ้นเดินข้ามความจนเหมือนชื่อเหรียญเหรียญชนะจนใครได้บูชาขอให้เดินข้ามความจนนะหลวงพ่อนะเจอความรวยให้รวยอย่างใจหายรวยวันรวยคืนรวยหลับรวยตื่นรวยทั้งบ้านรวยทั้งตระกูลนะหลวงพ่อนะรวยด้วยนะโมพุทธายะพุทธปฏิเสวามิรวยสาธุ อ้าวต่อพระเจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์ท่านผู้ชมครับ195 ปีพี่ผมขอพรขอให้รวยตลอดปีมีตลอดชาติอ้าวองค์สุดท้ายพี่ใครยังไม่ได้ขอให้ได้ท่านผู้ชมครับเอาเถอะแม่พ่อหน้าอาผมยุอ่ะใครจะบูชาเชิญครับพี่ไปฝากพี่ฝากน้องได้นะไปฝากหัวหน้าฝากเจ้านายเป็นของขวัญปีใหม่ก็ดีพี่ขอบคุณฮะขอให้รวยขอให้โชคดีแม่พ่อหน้าอามาตอนนี้มาดูงูจงอางกันครับพี่ตามสัญญาเอาละหลวงพ่อทำให้แล้วนะอ้าวสู่สายตา ฮะองค์นี้นะโอ้โหขอบคุณนะคนดู บอกน้องพี่อยากได้องค์นี้ได้ไหม <laughs> ถ้าผมบอกเธอผมไม่ให้หรอกนั่นแน่กูว่าแล้วมันดีองค์เดียวมันเก็บไว้มึงให้องค์อื่นหมดเพราะกูจะเอาองค์นี้สักหน่อยมึงไม่ให้กูแล้วแม่พ่อหน้าแล้วกล่องมึงเห็นไหม เวรกรรมแล้วกู ไม่รู้กูไปวางไว้ตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้ว่าเฮ้ย กล่องอะ เฮ้ยกล่องพระอยู่ไหนอะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่นะเมื่อกี้อะมันยังอยู่ในนี้อยู่นะเมื่อกี้อะฮะใครไปวางไว้ตรงไหนเห็นไหมมีไหมจ๊ะกล่องพระหายเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ยังไม่ได้ครับกล่องไม่เจอ เจอแล้วอ่ะองค์แสดงพี่น้องท่านผู้ชมครับอ่ะหลวงพ่อคนดูนับถือศรัทธาองค์ที่ผมเล่นกับงูนะองค์ที่ผมบูชากราบหลวงพ่อเมื่อกี้ใครศรัทธาบูชาไปขอให้หยิบลอตเตอรี่หยิบลอตเตอรี่ให้ถูกแบบวิบูลย์เมืองไทยเอ้าโชคดีถูก6ตัวเลยสาธุเอ้ารางวัลเล็กรางวัลใหญ่อยู่ที่กุศลผลบุญนะท่านผู้ชมนะแม่พ่อนะอาอ้าวองค์แสดงพี่